เพื่อนมาด่วน
ถวายบังคมบรรยากาศเสด็จพ่อเสด็จแม่
ความสุขที่ไม่แก่เจ้าปิ่นทองเอ้ย
คุณพาคุ้มครองลูกหลาน
แม่นเมื่อเรื่องอะไรเนาะจะเอิดปิ่นทองออกมาแต่เสาแต่เนาะพะยะค่ะ
คือจะ ปิ่นทองเจ้าฟังไว้ดี ตอนนี้พ่อกับแม่เปรียบเสมือนไม้ไก่ฟังน้ำไก่ห่วย และความคิดของพ่อนั้นก็เลยอยากเห็นหน้าหลานซะดอกปิ่นทองก็ยังเป็นบ่าวแล้วลูกหลานพ่อจะคิดจะได้คู่ครองเนี่ยบ่
เสด็จพ่อเพคะ เสด็จพ่อกันเสด็จพ่อเว้าจังซี่น่ะ
อยู่ทางไหนล่ะ
เสด็จพ่อใกล้มักหมาแล้วพ่อเพคะเสด็จพ่อ
โอ้ย
โอ้ไปทัวร์แล้วน้องสาม
จะได้ไปสาบไปแซงเสด็จพ่อสารดงสารเลย
มันเป็นคำเปรียบเปรยคำพังเพยแต่น้องสาร
แต่ว่าไม่ใกล้ฟังนั่งใกล้ห่วยบ้านม่อมฉันกับมักหมาเพคะเสด็จพ่อ
คำพังเพยซื่อๆอันไหนลูก
เสด็จพ่อเสด็จแม่ เรื่องนั้นปิ่นทองเองยังบ่ทันได้คิดดอกพะยะค่ะ แล้วที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่ง
อันไหนลูก
ปิ่นทองเองได้เห็นวาวจุฬาดวงไม้เกิดงามงามหรือว่าเสียวมาอ้างเสด็จพ่อสะดอก
เอ้า ว้าวอีกแล้วติลูกหล่ะ
แม่นพะยะค่ะ
เป็นวาวเราก็ยังแลนเมาอยู่นะลูกหลา
ปัด โอ้โห พระองค์ ว่าวก็สวยแต่ไหมคะ
สวยประสาน
สวยไหมคะ
ขึ้นดีตานายได้นั่น
ซักชูเบิงไง
ซักสุเบิง
ซักชูเบิงมันขึ้นดีปะ
เอามาซักสุเบิงเนี่ยน่ะ
เอาซักให้เบิ่งบ่ติโอ้ยหน่อยเต็มยากเนาะเอาซักกะซักใส่
ซัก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  ซักซักแล้วซัก
เอา พี่สาวน้องชัก ชักน้องสาวชัก
เอาละ พอละพอละ ม่อมฉันเสร็จแล้วไปกัน
โอ้ คนละอย่างคนละแนวดอก ก็เลยว่าสิมาขออนุญาตเสด็จพ่อกับเสด็จแม่พระทหารเสนาอามาตย์ออกไปแลนบออยู่นอกเวียงนอกวังสะดอกพะยะค่ะ
ว่าจะได้ลูก
ไปพ่อกับแม่ก็บ่ว่าดอกลูกหลา แต่ว่าไปก็อยู่คำอยู่เมิดเด้อลูกเด้อ
พะยะค่ะเสด็จแม่ ผู้ฟังเอ๋ย และขอพ่อแม่บ่เคยห้ามตามใจเฮาแท้สุยางพากันไปทงกวางหาเหลี่ยมมวนพระไทย ว้าวจุฬาเฮ็ดไว้ดวงใบมางามหลายเอ้ยเป็นผู้ใจถึงกายเปลี่ยนท้องมาแพงแท้ เรื่องขึ้นสูงบ่เคยแพ้ของเขาดอกผู้เอินสนุดังเวินเวินอยู่ถึงฟ้า ว่ามวนหลายว่าใน โอ้ยโอ้ยละนะ พระธิดาองค์หญิง
เพคะ
สิไปน้ำเสด็จพีบอ
มองฉันอยากไปเล่นว่าวอยู่มองหน้าห้านนี่นะเพคะ
เรียนเปลี่ยนน้ำมูอยู่บ่
อุ้ยบักหลายหนึ่งเพคะ
ไปกันสั่นเสด็จพีสิพาไป
ไปได้บอกเพคะเสด็จพ่อกับฉันไปได้บอกเพคะ
มา
จะแล่นไม่
จ้า
โอ้ยหนาวดิ
ก้าวถึงแก้วหน้าม้า อยู่บ้านป่านกขาดอย บ่มีไผสิอ่อนซ้อนว่าโตเป็นคนให้ หน้าตาเบิ่ บ่ได้ไผเห็นกะไลคาเขาเอิ้นอีนามาแต่ยังน้อยดอกคอยทน จากยอมได้สิหลุดพ้น จากบัว เว้นกรรม เนื้อตัวดำเกินคนละส่วนหัวเป็นคือมา ถ้าท่านคือผีบ้ายามไปมาเอ้ยอยากเต้นดอง อยู่ดีๆก็อยากห้อง เป็นเสียงมา แตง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  เอาล่ะอาจารย์โอ้ยเห็นมากระไดเนาะ โอ้ยแก้วนามานี่ผู้ใดกะเอิญผู้ใดกะซา อยู่บ้านป่าขาดอนกระทอมเป็นเพื่อนนอนอยู่มาแต่ยังหน่อยไผมาเห็นตัวข่อยพากันแซวพากันว่าเขาอันนี้น่ะมาแล้วตั้งแต่นั้นตื่นเช้าขึ้นมานี่จ้า ว่าแม่ไปใส่ พ่อก็ไม่เห็นแม่ก็ไม่เห็น เห็นแม่ของแก้วบ้าจ้า อุ้ยมีน่าสิมาซอ
เอาบ่
เดี๋ยวเอิญหาพ่อกับแม่กันเด้อพ่อจ๋าแม่จ๋า
เออ
พ่อจ๋า
เฮ้ย
ทางไหนล่ะ
อยู่ทางหลังเพีย
เอ้า
โอ้ยจะแม่นหูบอดตาหนวก
โอ้หนวกตาบอดพ่อจ๋าแม่จ๋า
เออ เฮ้ย
แกไม่ยังสิว่าทุกฟัง
มาจากไหนเดี๋ยว
โอ้ยจ้า บ่เบาหมาตัวไหนดอก
หัว
พูดมันลอยอยู่ตรงหุ่นเถียงหน้าเขาพุ่น
มันไม่ยังเหลื่อมมันนะ
แกยังอยากได้อยู่
ยังไงฮะ
วางงามงามเดี๋ยวแกสิประมาณบังเด้อ
เฮ้ย
อยู่ใส่นั่นล่ะ นั่นนี่
นั่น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 เหลี่ยมภาพภาพอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พ่อไปเอามาพ่อมามาน้ำก้นไปเอา
ไป มาซะนี่แล้วกัน
เขาเห็นเสือกตกมาทางนี้เหรอเว้ยนี่เลยทางนี้นะนี่สดเสือกก็ดีรุ่นนี้สุด
อุ้ยเดี๋ยวถามคนก่อน เอ้าตายายครับ ตากับยาย
ว่า
ตากับยายนั่นละ
แม่น
เห็นว่าพวกผมตกมาทางนี้บ่
แม่นบ่เห็นบ่
ไม่ บ่เห็นดอกละ
โอ้ก็จะเห็นเสือกทางนี้หลุดมาทาง
ฮะ
คุณ
ก็
อยู่ทางไหนก่อน
เขาเอาตกกระทะไปบอกกันนะลูกนะ
พระโอรสพระเจ้าค่ะพระโอรส
เออ
เห็นว่าแล้วพระเจ้าค่ะ
ฟังตกไปทางพุ่นเหรอพระเจ้าค่ะ
เห็นบ้างหรือเปล่า
เห็นแล้วพระเจ้าค่ะพระองค์
โอ้นางโยธา
ใส่นอใส่นอ
พุ่น
โอ้พระองค์ว้าวอีหลีเอา อย่างนอโตอย่างนั้น
นั่นละยุครับยุครับพุ่นนั่นละ
ไม่
มองผู้ใดหรอ
ผู้สาว ผู้สาว
เอาไหนมาเอิญวะ
เอิ้นผู้สาวให้ได้ครับ
เร็วผู้บ่าวเอิญนี่ล่ะ
ผู้สาวยังไม่หนีได้ถามไม่เถอะ
จ้า
ไม่พ่อว้าวแล้ว
อยู่น้ำผู้สาวสมัย
ผู้สาว
ผู้บ่าวบ่
โอ้ยถือว่า
ว้าย
พระองค์ตื่นยังพระเจ้า
ซึ่งมา
มาพระใส
จังแล้วตัวอย่างที่เบิ่งให้ไปเบิ่งไป โอ้บริผลเออ นี่เป็นคนหรือเป็นหมากันเนอะ
คนคือรอเถอะวะ รอเถอะวะผู้ชายอะไรละล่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 ะพี่แต่พี่แต่อันนั้นจะแข็ง
มาทำแขนทำขาอย่าง เอาว่าเขาขึ้นมาได้แล้ว
ว่าของแก้วไหม
ว่าของแข่งยังไงว่าของเขา
ช่วยแก้วเป็นคนเก็บแต่มันก็เป็นของแก้ว
ว่าของเขาเอาขึ้นมา
แก้วเป็นผู้ใดก็จะมาโตเอาแท้
เขาเองนี่แหละ คือพระโอรสปิ่นทอง
ว่าแล้วพี่ทอง ว่าแล้วพี่ทองผู้มาชักว่า
โอ้ย แรงมาก
มักเล่นเมาเหรอมักเล่นเมาพอแล้วพี่ทองผู้มาเล่นว่าว่าว่าหรือว่า คนก็จะ
ไป โอ้ย เจ้าประตูอีหยังบ่เฮ้ย เบิ่งจังหนึ่งก็คือมาเบิ่งจังหนึ่งก็คู่คน หน้าตาจังสี่โอ้สงสัยอีนามา เอาละ
เห็นว่าหนามาจังสิมีกันไงอยู่ได้ถือว่าไง
โอ้ย เอาละนี่เมื่อเจ้าหูแล้วว่าเขาเป็นไผกัน งั้นส่งว่าเขามาเดี๋ยวนี้
และในตอนนี้ และในหัวใจนี้แก้วหูละว่าเพิ่นเป็นไผ แต่ว่าในหัวใจสิคิดหาเด้อทางแก้ว แก้วสิลองเด้อเสแสง และแก้วสิลองเด้อเสแสงถ้าหัวแข็งบ่ยอม
มียังอีกมั้ง
ต้องรับปากสักก้อนดิ
จะปากยังอีก
ต้องรับปากสักก้อนกับแก้วนี่ว่าสิเอาให้ดอกส่งคืน มาตกลง สิทิ้งมาดอกใส่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มาเสียแล้วมาเป็นอย่าง อย่ายังใจ นางแก่
โอ้ เจ้าไว้อะไรก่อนฮะ
เสด็จพี่ ถ้าเสด็จพี่อยากได้เรา เสด็จพี่ต้องลาปากสัญญากับแก้วก่อนได้ไหมพี่คะ
ไอ้ภาษาละปากจะสื่อเป็นกษัตริย์ตั้งแต่พระขึ้นคำเจ้าอยากได้อย่างบอกมาเลย
พระองค์ต้องสัญญากับแก้วว่าพระองค์สิให้แก้วไปเป็นพระมเหสีในเวียงในวังนั้นโอเคไหมพี่คะ
สามห้อง โอ้ นี่ห้างดีไหมป้าโท ว่าจังสิ เจ้าไม่อยากพ่อขาดหรอฮะฮะ
กำลังมึงที่ไหนพี่คะ แต่ว่าของของมันฉันเนี่ย กับว่าพระองค์เนี่ยอันนี้ไม่ใช่ขาก้อนกันเสียพี่
โอ้ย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 
พระองค์ขอเอาเจ้าค่ะ
เอา
แม่
เอาพระเจ้าค่ะเอาย่อมก็ได้
เบ้าดีๆก็ว่าเป็น
นี่หนาว่าเอ้ยคนสวยเอา เข้าย่อมแล้วตกลงก็ได้ วันที่30 กุมภาพันธ์ จำไว้เด้อแก้วเอ้ย30 กุมภาพันธ์เขาใจเสนามานี่จัดขบวนขันหมากเขาบ้านรับเจ้าเขาไปที่เพียงระวังตกลงตามนี้วะ
แกจะได้ผัว แกจะได้ผัวแล้ว แกจะได้ผัวแล้ว เจ็บคอแล้วเสียที่แก้วพ่อจ๋าแม่จ๋า เป็นพยานอีแก้วเลยนะ
วันเดียวนะ
อามา แกได้ยินบ่ล่ะแม่นบอก
เฮ้ย
30 กุมภาพันธ์มาหับสีน้ำไปฮอดเยี่ยมฮอดวังเลย
ตามนั้นละ
จะบังหรอก
เอาว่าขึ้นมา
มกรากุมภามีนาเมษา
30 กุมภาพันธ์นี่ละ เอามาได้แล้ว
บัว พอเราอยากได้ต้องหอมแก้มแก้วก่อนบาทนึง
โอ้ย วุ่นวายเสียเหลือเกิน
หอมเลยพระองค์
สิมาหอมอีหยัง
หอมเลยพระเจ้าค่ะหอมเลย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 
ฮะ หอมพระองค์พระเบาขึ้นความหอม
หอมเลย
หอมก็ได้โอ้ยตานายครับ สิบห้า เอามาต่อเอามาต่อ โอ้ย หอมหอม หอมก็ขี่นี่ละ ก็สูนเลยไปได้เบาแล้วกับเบี้ยกับบ้านเข้าถามันอยู่นี่ไรเกี่ยวนะ
อย่าลืมนะพี่ชาย30 กุมภาพันธ์
มาลืมดอก
เอาหลับ